สวัสดีค่ะ เพจดังเปิดวาร์ปพี่สาวปริศนาที่แม่ตั๊กป่าเบียร์โทรไปปรึกษาก่อนโดนหนุ่มกรรชัยจวกยับกลางรายการโหนกระแส นาทีนี้ยกให้เป็นดราม่าดุเดือดสำหรับร้านทองออนไลน์ชื่อดัง ที่ผู้เสียหายซื้อทองไปแล้วนำไปขายไม่ได้ โดยเจ้าของร้านคือแม่ตั๊กกรกนกและป๋าเบียร์การพลเรืองอาราม งานนี้ถึงมือหนุ่มกรรชัยนำผู้เสียหายและแม่ตั๊กป๋าเบียร์มาถกกันในรายการโหนกระแสถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยแม่ตั๊กป๋าเบียร์จะรับซื้อทองคืนจากผู้เสียหายเป็นปี่เซียะในราคาเต็มและทองชนิดอื่นตามน้ำหนักทอง ทั้งนี้หลังจากจบรายการโหนกระแสมีเสียงเรียกร้องให้หนุ่มกรรชัยทำ EP 2 เพราะคิดว่าทางแม่ตั๊กป๋าเบียร์ยังตอบไม่เคลียร์ในหลายๆประเด็น โดยใน EP 2 มีช่วงหนึ่งที่หนุ่มกรรชัยถึงกับอารมณ์ขึ้น เมื่อผู้สื่อข่าวของโหนกระแสได้ทักไปหาแม่ตั๊กกรกนกเพื่อที่จะขอถ่ายด้านหน้าร้าน แต่แม่ตั๊กบอกว่าโหนกระแสมีการลงข่าวร้านทองเยอะได้เอนเกตดี โหนกระแสเล่นเขาหนักที่สุด งานนี้หนุ่มกรรชัยถึงกับปี๊ดบอกว่าโหนกระแสไม่ได้เล่นหนักที่สุดนะ ทุกที่ก็เล่นแบบนี้แหละ และเมื่อวานก็เปิดโอกาสให้คุณพูดเยอะที่สุดเลย แต่คุณไม่พูดสักคำ คุณอยู่ตรงนี้คุณไม่พูดเลย แต่คุณออกไปข้างนอก คุณไปปากเก่งข้างนอก ผมไม่ชอบ คุณปากเก่ง คุณมาพูดตรงนี้ต่อหน้าผมนี่ ว่าผมไปเล่นคุณตรงไหน หนักยังไง มันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน และผมก็ให้โอกาสคุณในการชี้แจง ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรม คุณพูดได้เลยตั้งแต่เมื่อวาน ชี้หน้าได้เลยว่าคุณเล่นชั้นอย่างนี้ใช่ไหม คุณฝ้าย คุณเล่นชั้นอย่างนี้ใช่ไหม คุณฟังพี่สาวคุณ พี่สาวคุณทุกวันนี้ยังติดคดีอยู่เลย อย่าคิดว่าผมไม่รู้ ผมรู้ว่าเป็นใคร อย่ามายุ่งกับผม สิ่งที่ผมทำเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน และที่สำคัญที่สุดมันไม่ใช่การเล่นคุณเลย ถ้าผมเล่นคุณ ผมคงไม่มีการให้คุณพูด ผมพยายามพูดผ่อนๆให้คุณด้วยซ้ำ แต่ถ้าคุณไปพูดแบบนี้กับทีมงานผมนี่ ผมว่าไม่แฟร์กับผมนะ หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตหลายคนสงสัยว่าพี่สาวที่หนุ่มกรรชัยพูดถึงนั้นเป็นใคร ก่อนที่ต่อมาเพจโรถคนรุมจะออกมาเปิดวาร์ปพี่สาวแม่ตั๊กที่กรรชัยกล่าวถึงในรายการโหนกระแสโดยเพจโรถคนรุมได้ระบุว่าแม่ตั๊กแม่ใครไม่ใช่แม่กู EP 4 พี่สาวปริศนากลางรายการโหนกระแสหลายคนสงสัยพี่สาวที่โดนคดีที่หนุ่มกรรชัยพูดถึงกลางรายการคือใครโดนคดีอะไรทางเราขอบอกเป็นตัวย่อนะคะ เพราะก็กลัวโดนฟ้องชื่อย่อคือ จุดจุดจุดโดยสามารถย้อนดูวีรกรรมคร่าวๆในโหนกระแสได้คือเพชรเป็นเจ้าของร้านเพชรพลอย ทอง K18 ทอง 18K และเว็บไซต์ขายหวยต่อมาได้มีการจัดฉากว่าดาราช่องมากสีถูกหวยรางวัลที่ 1 จากเว็บไซต์ของตน พอเรื่องมันโดนบอสณวัฒน์แฉว่าจัดฉากลูกค้าที่เคยซื้อเพชรพลอย ทอง 18K ไปก็เอาของไปตรวจสอบ จนปรากฏว่าเป็นของเกรดต่ำไม่ได้คุณภาพแบบที่โฆษณาเลย จนสุดท้ายก็โดนตำรวจ CIB รวบไปแบบตึงๆ ตอนนี้ก็ยังมีคดีติดตัวแบบที่หนุ่มกรรชัยว่านั่นล่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีนิวค่ะ